นี้นะ บุคคลที่ยังไม่เข้าใจ ในระดับของ ภาวนา บุคคลที่มีสติอยู่ กำหนดอยู่ที่ปัจจุบัน ก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก หนึ่ง ท่านมีสติ อยู่กับลม รอบไหม รอบลมไหมเฉพาะลมนะ สติอยู่กับลมรอบไหม รอบลมไหม ถ้าท่านรอบลมได้ ท่านก็ท่านก็จะรู้ตัว รูปชัดเจน เพราะว่าลมนี้น่ะ มันเกิดขึ้นที่รูปรูปมันเกิดอยู่ที่ลมความรู้สึกเกิดขึ้นที่ลมรูป รูปเกิดอยู่ที่ลมลมเกิดขึ้นอยู่ที่รูปเพราะ รูป อาศัยลมเป็นที่พึ่ง อันนี้ถ้ารอบลมแล้วเนี่ยท่านจะเข้าใจรูปและชัดรูปมากที่สุด ว่ารูป มีหลายตัวตน ไม่ใช่ตัวตนแต่มีมีหลายตัวตน อยู่ที่เดียวกันมีอะไรบ้าง สติก็ไม่ใช่ตัวตน กำหนดก็ไม่ใช่ตัวตนรู้ก็ไม่ใช่ตัวตน ลมก็ไม่ใช่ตัวตน อันนี้ถ้าอันนี้คือการ ถ้าว่า ถ้ารู้เข้าใจแล้วจึงจะเข้าจึงจะออกมาสู่วิปัสสนา วิปัสสนาภายนอกได้ จึงจะเข้าใจในสภาวะของ อืม ของสภาวะ ของคำว่า สติ คำว่ากำหนด สติลมรู้ เมื่อลมเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปมันรอบแล้วเนี่ย มันรอบแล้วเนี่ยนี่อันนี้คือชัดที่รูปรูปชัดมาก อยู่ที่ลมชัดมากเลย สอง เมื่อรูป เมื่อลมรอบแล้วเนี่ย หัวท้ายว่างนั้นน่ะ สติรอบไหม อันนี้ ความว่างนะ อันนี้ความว่าง เมื่อกี้นี่คือลม เมื่อลมดับไปหัวท้ายเนี่ยเมื่อลมดับไปแล้วเนี่ยมันว่างใช่ไหม ท่านมีสติทรงว่างรอบว่างทั้งหัวท้ายทันลมไหม ลม รู้กับทันว่างไหมว่างทันลมไหม ทันรอบไหม ทันรอบไหม แล้วทันลมไหมทันรอบไหม อ่า ถ้าท่านทรงว่าง ทันลมแล้ววางลมแล้ววางว่างได้ท่านจะเข้าใจ ที่มาของคำว่าสติปัฏฐาน เพราะว่าว่างตรงนั้นน่ะเป็นนาม ลมเป็นรูป ทีนี้ อย่างที่สามก็หนึ่งลมแล้วใช่ไหม สองว่างใช่ไหมสาม สติเป็นเรื่องของสติป่ะเนี่ยสติสามสติสติรอบลม รอบว่าง รอบรู้ไหม อืม
คือสตินะอ่า สติเนี่ยมีสามระดับสามระดับคือสติรอบรู้ไหม
อืม
สติรอบว่างไหม
อ่า
สติรู้รอบและรอบรู้ไหม
รอบลมไหม
อ่ารอบลมไหม
อ่า
รอบลมตรงนั้นไหมก็คือมันจะเป็นสามระดับของมัน
อ่า
คือความละเอียดของมัน
ความละเอียดในเบื้องต้นนี่เนี่ย
อ่า
อ่า
รอบรู้รอบรู้เนี่ยเป็นเป็นความละเอียดที่ว่าเรารู้ต่อเนื่องไหม
อ่า
ต่อเนื่องในทุก
รอบไหมเนี่ย
อ่ารอบไหมแล้วก็คือรอบว่างนี่คือหมายถึงว่าช่วงหยุดหัวและท้ายหัวและท้ายทั้งบนและล่างเนี่ยตอนตอนช่วงเข้าและออกเนี่ยสามารถที่จะต่อรอบต่อรอบในการหยุดนั้น
อืม ถูกต้อง
รู้ระลึกรู้ต่อรอบตรงนั้นได้เป็นรอบไหม
ถูกต้อง
อันนี้คือรอบรอบของรอบว่างแต่แล้วก็ช่วงที่รู้รอบรอบรู้ก็คือรอบลมหมายถึงว่า รอบของรู้และรอบของว่างมันถูกวางจนตรงนี้สมมุติตรงนี้มันจะหายไปลมเนี่ยมันจะถูกวางแล้วสามารถที่จะรู้ได้ต่อเนื่องในความว่างที่ลมมาถูกวางตรงนั้นได้หรือไม่
จะเห็นสติ ชัด ลม รู้ รอบสติชัดที่สุด
ใช่เพราะสติตรงนี้สติตรงนี้ที่มันรู้รอบรอบรู้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อลมที่มันว่างแล้วแล้วมันวางแล้วด้วยวางแล้วด้วยแต่ความวางของมันความว่างของมันเนี่ยมันที่มันชัดเพราะอะไรเพราะว่ารูปกายมันจะแลรูปกายโดยอัตโนมัติอันนี้ก็คือมันจะเห็นรูปกายรูปกายที่เป็นรูปสังขารเราเนี่ยโดยอัตโนมัติแต่รูปกายที่เป็นรูปกายสังขารตรงนั้นก็ว่างอีกเช่นกันความว่างของรูปกายมันมีอีกเช่นกันเพราะว่าว่างอะไรว่างจาก
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือความรอบของมันในแต่ละระดับแต่ละระดับที่มันจะไล่ความละเอียดตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียดนะคะอันนี้สำหรับผู้ที่สำหรับผู้ที่เข้าเข้าไปสู่การรู้รอบรอบรู้ก็คือได้เอกคตาอุเบกขาแล้วแลรูปกายอยู่นั่นแหละเอกคตาคือรูปลมรู้ อุเบกขาคือรูปลมว่าง แลรูปกายอยู่ก็คือรู้รอบรอบรู้แล้วมันจะแลรูปเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อมอันนั้นคือเป็นเบื้องต้นของสติปัฏฐานสี่ ท่านได้เข้าไปสู่สติปัฏฐานสี่โดยอัตโนมัติ สติปัฏฐานสี่ตัวนี้เป็นความว่างที่ถูกวางระหว่างรูปและนามแล้วแล้วมันจะทำงานในการล้างอาสวะขันธ์ค่ะ อาสวะเหตุนะเหตุทำทั้งหลายทั้งปวงเกิดแต่เหตุมันจะล้างตรงนี้
ถ้าผู้ที่เข้าไปสู่ หลัก สติปัฏฐาน รอบแล้วเนี่ยชัดเลย แต่ถ้าว่าชัดตรงนั้นน่ะ ชัดตรงนั้นน่ะ ถ้า อินทรีย์สติสมาธิเลยยังไม่แก่กล้า ยังกำลังไม่พอ กำลังไม่พอนะ ท่านดูเองเลยว่า ตราบใดสติ ยังไม่พอยังไม่ยังไม่มีกำลังพอเนี่ย จะวิตกวิจารณ์จะสุขจะนั่นแหละมากที่สุด อืม
อ่าถ้าถึงถ้าถึงตรงนี้แล้วนะผู้ใดที่ถึงตรงนี้แล้ว ที่พ่อบอกว่าถ้ากำลังของอินทรีย์สติที่ทรงว่างตรงนี้นะทรงรู้แลว่างอยู่แลรู้และแลว่างอยู่ตรงนี้กำลังไม่พอเนี่ยมันจะรู้สึกความรู้สึกเราจะยิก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 อยู่ตลอดเวลาก็คือมันไม่ว่างจริงทีนี้พอมันไม่ว่างจริงมันจะเกิดสุขเกิดทุกข์และภายในเนี่ย ตอนที่เราทรงอยู่เนี่ยมันจะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดพอใจไม่พอใจเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้เราฟุ้งซ่านรำคาญใจหงุดหงิดคือมันจะลากกระบวนการกระบวนการของความทุกข์เนี่ยมาหมดเลย ลากกระบวนการของของการสืบเนื่องสืบเนื่อง ไปต่อต่อไปที่รูปเพราะว่าอะไรเพราะว่ารูปเราไม่ว่างจริงกำลังสติเราไม่สามารถทรงว่างให้รูปว่างจริงได้แปลว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะว่างได้ได้จริงมันก็เลยกลายเป็นว่าความรู้สึกรู้ในการทรงมันจะยิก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 อยู่ตลอดเวลาคือสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาการสั่นสะเทือนตรงนี้คือเขาเรียกว่ากำลังสติกำลังสติเราอะไม่เพียงพอแต่ถ้ากำลังสติเราเพียงพอแล้วการสั่งการสั่นตรงนี้มันจะมันจะไม่มีมันจะว่างว่างแล้วสติเรายิ่งยิ่งยิ่งมีการแลรูปแลรู้แลรู้ในว่างแล้วก็การแลรู้หมายถึงว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมอะมันจะชัดมากแต่ว่างมากว่างตรงนั้นแล้วเราก็รู้มากด้วย เพราะว่าเรามีกำลังสติไงรู้มากรู้มากแต่รู้ถูกวางว่างมากแต่ว่างว่างนั้นก็มีแลมีรู้มีระลึกรู้อยู่ในนั้นแล้วก็ถูกวางด้วยเพราะฉะนั้นรู้รอบรอบรู้ตัวนี้มันจะเป็นความรู้ที่ว่างและถูกวางอยู่ ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะการเข้าไปทรงตรงนี้ยากมากยากมากต้องใช้กำลังกำลังในการทรงต้องนิ่งจริงๆนิ่งนิ่งนิ่งแล้วละเจตนารู้ด้วยถ้านิ่งแล้วมีเจตนารู้เจตนารู้มันจะมีการกระเพื่อมของนามรูป มีการกระเพื่อมของนามรูปกระเพื่อมไปกระเพื่อมมาสติเอ่อมันทุกข์มากสติไม่สามารถทรงได้มันก็จะกลับมาที่รูปทีนี้รูปมันก็จะเพื่อมมันก็จะยิกยิกทีนี้มันการสืบเนาะเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทที่ที่ภาษาภาษาธรรมเขาเรียกปฏิจจสมุปบาทอ่ะมันจะมันมันจะสืบสืบสืบเนื่องสืบต่อกันกันเข้ามาลงลงที่รูปทำให้รูปเราไม่ว่างมีผลอะไรมีผลอยู่กับอารมณ์ อารมณ์ใดเข้ามา อารมณ์ที่เป็นเหตุเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถวางอารมณ์นั้นได้ อารมณ์ทุกข์เข้ามาเราก็ไม่สามารถสามารถวางอารมณ์ทุกข์นั้นได้ในทันทีไม่สามารถวางได้อารมณ์สุขเข้ามาเราไปติดสุขทันทีนั่นแปลว่าเราไม่สามารถวางอารมณ์สุขตรงนั้นได้ให้เป็นกลางๆมัชฌิมาปฏิปทาตรงนี้เป็นกลางๆได้อันนี้คือคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภาวะ ที่ที่
อันนี้คือ ทำไมไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะอินทรีย์ของเราไม่มีกำลังพอ ถ้ายิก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 แล้วก็ ถ้าเป็นอุบายนะ ถ้ายิกยิกอ่ะ ท่านเห็นรถไหม มันจะดับอ่ะ สติจะขาดนั่นยิกยิกยิก ถ้าเป็นรถก็จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะดับรถจะดับเลยนะ
มันไปต่อไม่ได้
อ่ามันมันไปไปต่อไป
ไปต่อไม่ได้
คือกำลังมันมันไม่พออืม น้ำมันมันน้อยเลยพูดง่ายๆอืม
กำลังกำลังตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมีหลายหลายหลายสภาวะที่เกิดขึ้นนะกำลังไม่พอเนี่ยหนึ่งบางทีมันยิกยิกยิกสองมันจะมีอาการวิงเวียนมันจะมีอาการเขาเรียกว่าอาการอาการมึนหัวอาการเขาเรียกถ้าถ้าแม่หน่องบอกถ้าแม่หน่องจะเรียกแบบง่ายๆภาษาง่ายๆเขาเรียกว่าคุณคุณไม่สามารถอยู่เหนือว่างได้เมื่อคุณไม่สามารถอยู่เหนือว่างได้ปุ๊บเนี่ยอาการพวกนี้มันจะ วูบวาบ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 ไม่สามารถทรงได้แต่ถ้าเป็นโรคถ้าเป็นโรคอย่างแม่หน่องเนี่ยเป็นโรคอยู่ตอนนี้ยังไม่หาย ก็เป็นอยู่ ถ้าเราเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีกำลังสติถือได้ว่าเราเป็นผู้มีกำลังสติเราสามารถทรงรูปได้ แต่อาการอะมาเราจะเห็นว่ามันมีอยู่ไกลๆ อันนี้คือผู้ที่สามารถทรงสติได้นะทรงสติสมาธิทรงทรงทรงแลรูปกายตรงนี้ได้แต่ถ้าผู้ที่จะทรงไม่ได้เนี่ย อ่าตัวนั้นอะตัวที่เป็นรูปความทุกข์ตรงนั้นอะตัวที่เป็น ที่เรา วูบวาบวูบวาบหรือมึนหัวตรงนั้นมันจะมาสมรวมในรูปกายเราแล้วเราจะล้มหมอนนอนเสื่ออันนั้นคือเป็นมากเป็นมากอันนั้นแปลว่าเราไม่สามารถแยกกายใจจิตให้มันอยู่คนละหม่องได้มันก็เลยมารวมสำรวมกันแล้วมันไม่สามารถอยู่เหนือว่างที่ถูกวางตรงนี้ได้เพราะกำลังสติเราไม่ถึงมันเลยเกิดอาการอย่างนั้นเกิดขึ้น
อืมอันนี้คือ ผู้ปฏิบัติต้องทำความเข้าใจ คำว่า รอบรู้ได้รู้รอบ พูดง่ายๆ แต่เมื่อเวลา ปฏิบัติเข้าไป มันเป็นมันเป็นหนทางต่อหนทาง มันเป็นหนทางต่อหนทางมันเป็น เหมือนกับว่า ถ้ายกตัวอย่างถ้าเป็นอุบายอีก อุบายอีก รถยกอ่ะ ยกขึ้นมาปั๊บเนี่ย เขาจะมีกระโดง กระโดงชั้นที่หนึ่ง สูงไหม พอมันมาสูงพอมันถอดถอดกระโดงอันที่สองออกเปิดออกไปอีก นะ อันยังไม่พร้อมกระโดด ไอ้ถอดกระโดงอันที่สามออกอีก มันจะสูงเลี้ยวเลย เห็นไหมเขาทำตึกสูงๆอ่ะ เขาทำได้เพราะอะไรเพราะมีเสากระโดงอยู่เสากระโดงนี่ถอดออกถอดเข้าอยู่ ไอ้เพราะฉะนั้นน่ะ ความหมายคำว่าหนทางเนี่ย หนทางรู้รอบแล้วก็ว่างวาง มันเป็นกำลังที่ ที่ผู้ปฏิบัติน่ะจะต้อง ทำให้มากทำให้ชำนาญ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยเมื่อเข้าใจแล้ว เข้าไปสู่ความรอบรู้รู้รอบได้แล้วผ่านวิตกวิจารปิติสุขเข้าไปแล้วเข้าสู่เอกตาแล้วเนี่ย ทรงเอกตาก็คือทรงรอบ ทรงรอบเนี่ยท่านต้องทรงทรงรอบจริงๆว่า ท่านจะไม่รอบ ท่านจะไม่รู้รอบก็ต่อเมื่อท่านหลับเท่านั้นเอง อันนี้คือคือ คือความเป็นมาไอ้ผู้ผู้ปฏิบัติเคยปฏิบัติมา ไม่รู้ตั้งแต่ว่าหลับ พอตื่นขึ้นปั๊บ มันเกิดขึ้นเลยเอกตา ปั๊บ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 เลยมันขึ้นไปเลยสบายๆเลย ไม่ได้กำหนดไม่ได้หาไม่ได้เอาอะไรทั้งสิ้น มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันนะครับว่าเอกตาคือความชำนาญเรียกว่าศรัทธาอันเป็นที่ตั้งแห่งความรู้ ซึ่งเป็นศรัทธาอันอันบริสุทธิ์อืม คือความเชื่อ เชื่อแล้วก็ยิ่งเชื่อเข้าไปอีกว่า ความตั้งมั่นอยู่ในอยู่ในคำว่า ความบริสุทธิ์ของเอกตานั้นน่ะ ไม่มีอะไรไปเกี่ยวข้องได้เลยนอกจาก อืมนอกจากความรอบรู้หรือรู้รอบอยู่ที่ปัจจุบัน เมื่อรอบปัจจุบันได้แล้วเนี่ยนั่นน่ะ จะเริ่มวิปัสสนา ความหมายคำว่าวิปัสสนานั้นหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าวิปัสสนา เฉพาะ รูปขันธ์นะ นามขันธ์นะ ความหมายคำว่าวิปัสสนานั้นน่ะ ถ้าไปถึงความว่างทรงว่างวางเฉยแล้วเนี่ย จะวิปัสสนา ทั้งหมดของภพเลย จะมี แสงสีเสียงจะมีรูป จะมีชั้นจะมีภูมิ บังเกิดขึ้นแก่ท่าน ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหมด
แต่นี่แต่ค่ะขอบคุณมากค่ะแต่อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับ ทุกอย่างเกิดก็จริงแต่ทุกทุกเอ่อทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่กับความหยาบและความละเอียดนะคะถ้าความหยาบมันจะเป็นรูปถ้าถ้า ถ้าความความละเอียดเข้าไปอีกมันจะเป็นนามและข้อความละเอียดไปถึงถึงธาตุเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกของธาตุธาตุรู้เท่านั้นเองแต่ธาตุรู้นั่นจะเป็นความเข้าใจตรงนั้นน่ะมันจะเห็นเห็นเป็นรูปแต่ไม่เห็นเป็นรูปเป็นรูปร่างนะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นอันนั้นต้องใช้กำลังของสติกำลังของสติในความความรู้ความเห็นตัวนี้มันสำคัญ มันก็คือเกี่ยวข้องกับญาณนั่นแหละญาณที่มันไล่จากฌานสู่ญาณจากญาณสู่การวางยาวางฌานและวางญาณนั่นแหละอันนี้ก็คือมันมันมันจะเกี่ยวข้องกับ step ของมันในการที่เราจะวางด้วยกำลังของสติที่เราวางเข้าไปด้วยเพราะกำลังสติเนี่ยตอนนี้เราพยายามเข้าหากำลังสติให้ได้โดยอาศัยลมเนี่ยทำยังไงก็ได้เราที่จะจะอยู่กับลมเพื่อให้ให้ลมเนี่ยน่ะเป็นการตัวเพิ่มพูนพอกพูนกำลังสติให้มากขึ้นเพราะเรายิ่งรู้ลมมากแปลว่าเรามีสติในการรับรู้ของลมการหายใจเข้าออกกำลังสติก็จะมีมากเมื่อกำลังสติมีมากมีมากขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าไปสู่การล้างล้างล้างเขาเรียกว่าล้างอาสวะขันธ์ไปเรื่อยๆล้างตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นปากประตูของการเกิดเหตุของภพการเกิดกรรมกรรมทุกกรรมแล้วมันก็เป็นปากปากประตูแล้วมันก็เป็นทางทางเปิดทางปิดนะนะมันเป็นทั้งทางเปิดทางปิด เมื่อเข้าไปสู่ทางปิดแล้วเนี่ย สติตัวนั้นอ่ะมันจะต้องค่อยๆถูกวาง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 ถูกว่าง จากที่เราเข้าหากำลังของสติให้มากที่สุดกลายเป็นว่าตอนนี้เราจะต้องวางสติให้ให้ว่างมากที่สุดแต่ความว่างของกำลังสติที่ถูกวางแล้วมันยิ่งมีมหาศาลมากกว่ากำลังของสติที่มันมีมีอีกที่เพราะมันอันนี้คือเป็นอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้ค่ะ
คือ คือคนทั้งหลาย ฟังแล้วก็จะไป
อ่าอันนี้
วิตกกังวลเพราะว่า ความเป็นไปเป็นไปอย่างนั้นนะครับว่าคำว่าวิปัสสนาเนี่ยมันมันวิปัสสนาพร้อมกันนะว่า เหมือนกับว่าพูดง่ายๆว่าถ้าคำว่าวิปัสสนาเนี่ย ตาก็จะมีอุบายให้ไว้ให้ดูอีก คำว่าวิปัสสนานี่ หลวงตาจะให้อุบาย ความหมายคำว่าวิปัสสนาญาณเนี่ยตอนนี้นะ เหมือนกับเราแห่กฐินแห่บุญแห่อะไรทั้งสิ้นหลายอย่างไปพร้อมกันเลย ไปพร้อมกันเลยทั้งหมู่ทั้งหมู่ไปพร้อมกันเลยอันนี้ก็ไปพร้อมกันเลยคือรอบแล้วก็คือจบนะความหมายนะอ่า การวิปัสสนาอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าจะไปไปจะวิปัสสนาอันนี้เสร็จแล้วจะไปวิปัสสนาเนี่ยมันไม่ใช่มันไปพร้อมๆกันเลย
พร้อมกันนี่หมายถึงว่าสมมุติเราทำกรรมสิ่งใดไว้หนึ่งเรื่อง การวิปัสสนาในการล้างกรรมตรงนั้นล้างอาสวะตรงนั้น อาสวะที่เป็นเหตุแห่งของของของกรรมเป็นเหตุของอารมณ์ตรงนั้นน่ะมันจะวิปัสสนาตั้งแต่ต้นเรื่องตั้งแต่จุดของความทุกข์ แล้วมันจะให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วมันก็รู้ด้วยวิธีที่การเราเป็นมรรคที่เราเดินอยู่อะแล้วทางไปดับทุกข์ตรงนั้นอะมันจะเห็นเหตุในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในที่เดียวกันในชั่ววินาทีเดียว
ใคร
อันนั้นคือการวิปัสสนาไม่
อัน <laughs> อันนี้ถ้าพวกนี้เข้าใจแล้วนะ ที่ว่าแห่ไปพร้อมกันแล้วจบพร้อมกันเนี่ยนะอันนี้ ถ้าพวกนี้เข้าใจก็คงจะเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของธรรมชาติ
ของอริยสัจสี่ของอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี่คือเป็นเป็นเป็นการเข้าไปสู่การดับทุกข์ดับทุกข์ตัวนี้มันจะแค่การล้างอาสวะเนี่ยมันไม่ได้ยืดยาวเหมือนปัญญาโลกภายนอกนะ ปัญญาโลกภายนอกเนี่ยมันจากนี่ต้องไปอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปอย่างนู้นอ่าไม่แต่ของวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาปัญญาปัญญาวิปัสสนาตัวเนี้ยมันมันเกิดปุ๊บดับปั๊บตรงนั้นเลยแล้วว่างทันทีเลยถ้ากำลังสติพอว่างตรงนั้นก็คือหมายถึงว่าภพหนึ่งภพอ่ะเราสามารถล้างภพได้หนึ่งภพเลย มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ว่าต่อจากนี้ไปตรงนี้อันนั้นคือมันยังเป็นสังขารภพอยู่มันยังไม่สามารถเข้าสู่การดับได้มันยังเป็นสังขารที่มันยังต่อเนื่องต่อเนื่องก็คือมันยังยังเขาเรียกว่ายัง วิตกวิจารอยู่ในในสังขารของมันนะนะในในในตัวเหตุของมันนะคะ ตัวนี้คนจะไม่ค่อยเข้าใจ หลวงตา
ใจว่า บางทีคนทั้งหลายบางคนก็ ไม่เคยฟัง บางคนก็ เคยฟังแต่ไม่เข้าใจ แต่บางบางท่านบางคนนั้นน่ะ คือ ฟังไม่ได้เลยก็ว่าก็มีเพราะว่า สติสมาธินี่แม้แม้แต่สตินี่ก็ก็ยังตั้งไม่ได้สมาธิก็ลงคือคือไม่ไม่มีกำลังพอ แต่ก็ฟังไว้ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไปกรุงเทพอะ แต่เราไม่เคยไปหรอก เราไปเราเราไป เราก็ไม่ได้ไปรถรถเราวันเถอะเราไปรถผู้อื่น ขี่รถไปกรุงเทพเนี่ยเราก็แค่เห็นเท่านั้นแหละ รถก็ไม่ใช่รถเราเราก็ไม่ได้ขับเราขี่รถโดยสารไปไปปั๊บไปลงปั๊บแล้วก็กลับมาอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะการฟังธรรมเนี่ย ก็ได้แค่ว่า ได้รู้เท่านั้นแหละแต่ว่าแค่สัญญาเท่านั้นแหละ แต่จำอะไรไม่ได้หรอก เพราะอย่างนั้น ผู้ฟังก็ฟังฟังนั่นแหละฟังแล้วก็ เมื่อ เราปฏิบัติไป เราปฏิบัติไปถ้าเรามีกำลังอินทรีย์พอแล้วก็ เมื่อไปไปถึงตรงนั้นนะแล้วแล้วเราจะเข้าใจว่า บ้านหลังนี้ มีกี่ห้อง สูงเท่าไหร่บันไดมีกี่ขั้นอย่างนี้เป็นต้น สูงเท่าไหร่บันไดมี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 กี่ขั้นมีหน้าต่างกี่บานเราจะเข้าไปเข้าเข้าไปสู่การวิปัสสนาได้เลย
ค่ะเหมือนเหมือนกับที่หลวงตาพูดก็คือถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนกับว่า ฟังธรรมเราจะรับแต่สัญญารู้อย่างเดียวไม่สามารถวางสัญญาให้ว่างจากสัญญา และเข้าสู่สัญญาใหม่เพื่อเข้าไปสู่การล้างการล้างขันธ์ แต่ทีนี้ ถ้าผู้ใดผู้ใดเมื่อฟังฟังทางแล้ว เส้นทางนี้แล้วมรรคอันนี้เป็นเส้นทางมันไปอย่างนี้ตามผู้ที่บอกแล้ว เข้าไปสู่การทำความเพียร ทำความเพียรให้เป็นวสีวสีคือตลอดต่อเนื่องทุกวินาทีทุกกรณีอารมณ์ ตัวนี้เหตุทั้งหลายทั้งปูทั้งปวงเนี่ยมันจะมันจะดับเลย มันจะสามารถเข้าไปสู่การดับได้ดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้จริงอานาปานสติคือการดับทุกข์ได้ที่ปัจจุบันคำว่าปัจจุบันหมายถึงปัจจุบันของสติและลมหายใจที่มันอยู่ในนั้น มันจะไปดับที่ความคิดหรือไปดับที่สิ่งอื่นไม่ได้
ปัจจุบันคือความรอบ
ความรอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเป็นตัวที่ที่จะตัวสลาย เหมือนเหมือนเหมือนเราเข้าไปสู่วงวงรอบของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันปั่น ปั่นเอาเขาเรียกว่าอ่าคือนี่แม่ชีแม่ชีจะ อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรเครื่องปั่น เครื่องปั่นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ เราเอาเอาชิ้นของผลไม้ใส่เข้าไปหยาบหยาบชิ้นหยาบหยาบเข้าไปแล้วมันปั่นปั่นจนละเอียด อันนั้นคือการการการผสมมวลมวลของของความละเอียดแต่การสลายอ่ะการสลายอ่ะความละเอียดนั้นในความอีกอีกอีกมุมหนึ่งก็คือ มวลที่มันผสมจนละเอียดแล้วมันจะสลายไปอันนั้นก็คือการวิปัสสนาที่มันจะสามารถไปชะล้างได้ถึงขนาดนั้น มันไม่ใช่ว่าแต่การชะล้างขนาดนั้นอ่ะมันจะต้องอยู่ในลมหายใจนะ ถ้าเราหลุดจากลมหายใจแล้วมันไม่สามารถที่จะสลายอารมณ์หรือคือการหรือว่าชำระล้างในอารมณ์อารมณ์นั้นได้เลย มันจะออกไปสู่นอกอารมณ์ออกไปสู่นอกอารมณ์ก็คือเราไปรับสัญญาอีก แต่ถ้าเราอยู่ในลมเนี่ยนะมันจะทุกข์มาก ก่อนที่มันจะดับก่อนที่มันจะสลายเนี่ยมันจะรู้สึกทุกข์ทุกข์แน่นทุกข์แบบนั่นเลยแหละแสนสาหัสเลยแหละแต่ถ้าเราม้วนม้วนจนจนจนตัวปั่นเราอ่ะมันเข้มข้นจนมันข้นมันเหนียวมันหนึบ แล้วแล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆคลายเจตนารู้ออกเฉยในรู้คือการเฉยในรู้ของลมหายใจ เฉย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 จนถึงที่สุดของความเฉยจนนิ่งของความเฉยจนเจตนารู้ที่รู้จากเจตนาละเจตนาถอยก็มาเรื่อยๆเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความความข้นตรงนั้นมันจะถูกสลายนั่นแหละคือการดับของอารมณ์อารมณ์มันจะอารมณ์มันจะสลายแล้วมันก็จะวางจนว่างเลยค่ะ
นี่
วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นิมนต์หลวงตามาต่อธรรมต่อธรรมกันนิดหน่อยค่ะพอดีแม่ชีก็ไม่สบาย <laughs> ยังไม่หายดีแต่ก็คือ กลัวว่าจะห่างเกินไปก็เลยนิมนต์หลวงตาท่านมา แสดงธรรมก็คงจะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะสาธุขออนุโมทนาสาธุกับผู้เข้ารับฟังแล้วก็ขอให้ทำความเพียร สติ ระลึกรู้ลมหายใจ ให้ตลอดต่อเนื่องเข้าและออกให้ถึงจนถึงสะดือกับถึง ทำตรงนี้ให้เป็นวสี เป็นวสีไปเรื่อยๆคนเขาจะบอกว่าเราทำรู้ลมอย่างเดียวไม่เห็นรู้อะไรเลยก็มันต้องรู้ตรงนี้ไปก่อน มันต้องรู้ตรงนี้ไปก่อน ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ให้มันตลอดต่อเนื่องแล้วเราไม่เข้าใจในรู้ตรงนี้มันจะไปตรงอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นความเพียรของความต่อเนื่องในสติและลมหายใจอันนี้สำคัญค่ะอันนี้เป็นเบื้องต้นเป็นอย่าง แล้วเดี๋ยวมันค่อยๆม้วนละเอียดของมันไปเอง อย่าไปมีความอยากนำหน้านะความอยากนำหน้านั่นก็คือความอยากรู้อยากเห็นอยากมีอยากเป็นนั่นเป็นตัณหาเมื่อมีความอยากนำหน้าปุ๊บเนี่ยลมหายใจที่เราม้วนมันจะแน่นมากมันจะม้วนมันเหมือนเราหลงลมอ่ะ หลงลมมากๆหลงลมหลงรู้หลงวางหลงว่างหลงไปหมดทุกหลงมันจะม้วน แทนที่เราจะคลายหลงมันก็ไม่สามารถที่จะคลายได้เพราะว่าเรามีเจตนามีตัณหาเข้าไปนั่นมันเลยปิดกั้นธรรมไม่ให้เราเข้าไปสู่ความละเอียดได้ค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะสาธุสาธุ